พูนเสียงเพิ่นปะลุงเลย พูน <laughs> พื้นบ่ลูก ผู้ หาหน่อไม้กับเอื้อย เอ้าผู้ทั้งซักกะโยกกะโยง พูนซื้อกระตาให้เอื้อยอีกได้ผู้
ยับอีก อืมยาวตัวนี้
อื้ออื้อมันว่ายับลิกอื้ออื้อมันว่า
ยับออกยับออก
ถอยก็ได้บ่ละซ่าย้ำถึกน้องเด้อ
ยับออกฮะ
ธันวาหน่อยหาหน่อไม้กับเอื้อย
ให้กระตาน่ะ
ปูซื้อกระถา
เอาหน่อยใส่กล้วยนะแม่หน่อย
ลกกามือหนึ่ง
อื
หาม
ม
อย่าเฮ็ด นั่นๆๆถ้าอ่อยมาหายแล้ว
เอ๊ะโอ้ยแม่แม่มันจกมาให้มาห้ามมา
อืม
บ่เห็นบอก
จะดื้อตี้พะยาอ่อยหายเด้อเด้อ
มามาสิซักยามาเบิ่ง
นั่น
ไม่มือสิซักยามาเบิ่งนี่นี่ฮะมาซักยานี่ แม่นี่มาซักยานี่
สบายดีเด้อพี่น้อง
ฮะ ซักยาแม่ เออเจ็บดิ สบายดีป่าลูกซักยามันเบิ่งเบิ่งมา
เออซอยแล้วแล้วบ่เจ้า นั่นเจ้า
อืม
ฉีกก้าให้นะกว่า
อีกะ
เออ
อีกนี่
ไอ้คนลงทำนั่นนะปลาลูกเพ้นนั่นน่ะนั่นน่ะ
อันบัดฉีดเขาเขาซื้อมาให้ไหมดอกฉีดให้เดียวแล้ว
อื
ยามันนะคะยามัน
ม
เอาใช้ตัวใหม่
น้ำมันเปียกด้วยมาแล้วนี่
เออยาบ่
เอออยากอีกแล้ว
พักปีโอ้มือแรง น้ำห้ามดีด้วยลูก นี่
อย่าดื้อติ
แบบนี้ แกใช้น้ำแบบ งามแบบปลอดสารพิษคนว่า เขียนไว้นี่เอ้าเอาเม็ดนึง เลือกเขามันเลือกกันตาไว้
ฮะก็สิบอกคือกันอยู่ว่ามันน่ะบางหันน่ะยำอ่ะ
ดีแล้ว ไอ้น้ำ
ฉีดบักแตงบักทั่วให้แน่สะ เด้อพะยอย
เออถูกแกงข้าวมาบ่
แถวนี้แถวกันเออเอาบ่ได้พุงแต่กันมาแถวนี้แหละเท่านั้นแล้ว
ต้องพริกนี่พวก
เออ
ที่เบิ่งลูกจะยำยำ
ใช้ช่องเม็ดด้วยกันเนี่ยตัวสำคัญชาวลิต
เอออยู่ใช้ซอสซอสมันสีบะหุ่งน้ำ
สองเขาเขาเขียนใส่ให้สาวสองดิ
อืม
ใส่น้ำชาวลิต
เอามีดมาปลาลูกมาเรียนมีดเรียนผ้านะมาให้แม่
อย่าซอยเวียกตี
กระตุกไปได้อยู่เท่าไรจะหาเอา
โอ้ไป
เออ ก็
มาดู
อืมเปิดหมากดก
เออมาดู
โอ้ไม่เห็นแบบชานมีชั้นกัน
อืม เดี๋ยวจะไปล้างน้ำเอา ปอกมาใหม่แกงตอนเที่ยง
ห้ามกัน มาสอยมาหน่อย
อืมทำมาหน่อยมาสอ เอื่อยไปหาเห็ด ล้อมรั้ว หน้าน้องคองน้องรัชชา งัวเขาจ่องอยู่ออกมากินอยู่ นี่เหรอ
นี่มันใส่แบบนี้ มันเป็นแนวกันบูด
เออเออแนวคันบูดมันอ่ะนะ บ่ได้ใส่ใส่กระปุกไว้คือเก่าหั้นแล้ว
นี่เหรอ อืม
แนวกันความชื้นหั่นเด้
เออนะ
นั่นแล้ว
ถ้าเขาแก้ได้เขาก็แก้นี่ลงเขา
เออ
เขาแก้นี่เขาต้องแก้นี่ลงมาไว้ก่อน
ไม่ใช่เบิ่งดู มันเป็นเม็ดหั่นนะ
เออเป็นเม็ดแล้วเดี๋ยวเขาแก้ตัวนี้ แก้ออกจากท้องยาวตัวนี้กัน
เออบ่ต้องแก้ก็ได้
เขาแก้ก็ได้บ่
อืมบ่แก้ก็ได้ มีแต่เจ้าอัน ตัดอันนั้นแล้ว ใส่โลด
กดชกสลดเนาะ
เม็ดหนึ่ง
อืม แล้วว่าใส่สองเม็ดตัวสอง
มีจักเม็ดเนาะ
ห่วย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 
เด้อเอาไว้เด้อ
ไว้ เออเออเออ
นี่เราเป็นเม็ด
ถ้าฉีดแค่บ่คุ้งได้นี่หายในเด้อ
เออ
บ่หลายละ
มักนาวดิมักนาวก็สีเต็กกัน
เออบักนอกบักหน้าแค่ขั้นน้องอะสีให้แน่
มักนาวมักนาว ข้าว สักยา
สร้างผู้ซอยนี่เด้บักน้อยอันนี้นะ สร้างมึงเด้
มันก็บริสุทธิ์
เออ โปโป
เอาน้ำใหม่มาให้เอื้อยเร็ว
เอาน้ำใหม่ให้เอื้อยแน่เอื้อยสิแกะนี่ เอาหน่อมันเด้อเอาหน่อหนึ่งเด้อ
เอามาให้เอื้อยหน่อยน้ำใหม่นะให้เอื้อยหน่อย โอ้ยกาไปสิเอามาให้เห็นยังนะ
เอาเปลือกเอาเอาหน่อมัน
น้ำใหม่เนี่ยน่ะนะ
เอาหน่อมัน
ฮะ
อืมขอบใจเด้อ
ใจเด้อ โอ้ชี
ฉีดเขาจังสั่งอะนะมาให้ไหม จังสิ อย่าเฮ็ดมันไว้ได้
เปรี้ยวเม็ดเขา
มาน้ำปอมา นี่ก็คือยังบ่น่าจะ มาอีกปุกนอนบุ
ฮะเอามาให้เอื้อยแน่ให้เอื้อยแน่เร็ว เอาการให้เอื้อยนะที่ไม่บอกได้ หน่อไม้นะเอามา
เอาอีกบ่น้ำนะพ่อใหญ่อ้อยเอาอีกบ่เปิดใช้ใช้อย่างเอาลูกบ่ เปิดใช้ใช้อย่างเอาลูกบ่น้ำนะ
เอามาให้เอื้อยแน่ห้ามหน่อไม้นะ เอาหน่อไม้ในนั้น
มันก็ซ้ำนั่นนอมันนอมัน
น่ะ เอามาโอ๊ย
เอานอมันให้เอื้อย
โนโนมันเอากาบ เอากาบอีกล่ะ
นอมัน
นอมันห้ามจักกินได้ดีนะ เอาหนอมันมา
โอ้ย
เอาหนอมันมา เอาหนอมาเร็วๆ
มัมมันว่ะ เอานอมันนอไม้นี่นอแบบนี้เอานอแบบนี้ให้เอื้อยเอาให้เอื้อย
เอามาแม่
นี่นี่แบบนี้เอาแบบเออเอออันนั้นแหละเอาให้เอื้อยไปดิ
มา อืม
สบายดีปะลุงหรือบ่ โทจ้าปะลุงหรือบ่ผู้สังเกตเบิ่งพ่อต้องดีดผู้ได้ผู้ยืดข้อซองผู้ คือขนาดได้ผู้ โอ้ก้มเห็นให้แง้มให้ อืมผู้คือขนาดผู้ปะลุงเอ้ยมึงดูแบบนี้หน่อยนี่ อืม มาถามแล้วอื้ออื้อนะ แล้วสิไปซีดข่าวให้
ที่เขาให้บักห้ำ
อืม หน้าบางครั้งยังบ่ทันได้แล้วได้ปลาลุง
เลยซ้ำให้
น่าซ้ำให้ ซ้ำให้ใหญ่ๆ
ตัวดิบแต่
น้ำมันเป็นคือเขาว่าอยู่บ่รับปื้ออยู่บ่เนาะ จะใส่แล้ว
ใส่บึงดู
แกะออกบ่
ดำอยู่ไง
ไผดำหน้าอยู่ลุมน่ะ เมียดำซอยอยู่บ่
อย่าอย่าห้ามอย่าอย่า
ฮะ เออ
เดี๋ยวจะต้องไหม
ไปไปหาหน่อไม้ผู้ไปทำดูสักซ่า ไม่ได้เนาะ เอาพ่อแกงใช่ไหม ว่าอยากพ่อแกงออกแบบมันคือว่าเรือโบราณ
หาไปหาหน่อไม้ปะ ปะ
ไปไปหาหน่อไม้ปะ
หาหน่อไม้อยู่กอปะ เห็นว่ากอหน่อไม้บ่เห็นบ่
เบิด เบิ่งในสีย่างเบิ่ง เคยถิ่มไหมนะ อันนี้ตักเลยไม่ใส่ไม้เด้อว่าแค่น้อยอันนี้มันเล่น เอาให้งัวจ้ะ ตาไปให้งัว น้ำเคี้ยวปื้อๆบ่ โอ้คักแล้วขนาดนี้
อืมนี่
ไปไปหาหน่อไม้ไปบัดนี้
เออเออ
เออหน่อมันสิย่ำจักแกงตอนเที่ยงนี่ จะไปเฮ็ดอันนี้ไว้ให้งัวสิ เที่ยงอย่างนี้ ห่วยผู้ใหญ่อันนี้ เฮ็ด เออเอาไปเล่นรถนะไป ไปเล่นไกลๆไป
ไปห้าม
ไปหาหน่อไม้ไป
หาหน่อไม้ไป
ไปหาตาอ้อยไปผมตาอ้อยผม ตอนสิไปฉีดกะให้ได้ผม
ไปห้ามใส่เกลือบางห้ามหน่อยดิ เอาหมวกเลยเอาหมวก ก็ยาวเอา
ป้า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 เดี๋ยวแม่เฮ็ดเองดอกป้าบางหันน่ะไปไปน้ำเอื้อยไป ไปน้ำเอื้อยเออไปไปไปนี่ย้อนขนาดลูกก็ได้
ไปไปน้ำได้นี่
อืม
ไปไปน้ำดอก ไปต้องไปน้ำเด้อ หาเกลือก็ก็จะไป เกลือมันห้ามอยู่ใช้
หาเกือไปไปน้ำเอื้อยไป ไปหาทออ้อยไปหาทออ้อยพอแล้วไม่ต้องมาเล่นอันนี้
ไปก็เริ่มทำใครมาทำไป มาสิเกิดนี่
เป็นยังอีเลย บ่แดงไพ่กัดบ่
เอาเบิกสิเบิ่งให้นี่ โอ้ยมียังไงนี่ยัง อืม ไอ้กระตาทำหน่อยดิ อืม
เหม็นเคี้ยวอยู่บ่
หมอยแล้วมันมีกินเองเลย
แล้วพญายท้องแล้วจังว่าบ่เป็นหยังดอกห่วยคันเรารอดพญายอ้อยก็รอดคือกันว่ะ โอ้ยย่านชุดๆก็คือฟอร์ดหั่นแหละเนาะ
นะ
อย่างอื่นก็สู้ได้อยู่เนาะ
เอออยู่
บังนาวก็สีด
ประชุมแล้ว ตีไปได้ไหนออกตาม
มันกินบ่ดีเลย
อยู่ไม่เหรอ
ไป ไปเลยสิพา
อ้าวทุกคนเห็นเขาเหี่ยวเขาพญายทองก็ใหญ่เลย นั่นเราเราใส่อันนี้บ่จักเขาว่า
ขึ้น
จะเห็นดูใช่จริง
เดี๋ยวพาไปเลยเดี๋ยวสิพาไปเลย พาไปหาไปหา หาหน่อไม้ ตุ๊กตาตุ๊กตาเลยยินแล้วตุ๊กตา อืม
บ่อื้อทั้งแก้ปลาผู้เด้อพ่อใหญ่สิดแน่
เออ นี่
เห็นไหม
ออกไปนิ่งลวกบ่
เป็นหญิงเสื้อยังสิมาหารักเป็นหญิงเป็นหญิงลวดไป
เอายังเอาผ้าบ่
มาเอาซาเล้งไปแก่รัก แล้วกู
ไป
อาจารย์กินเนี่ยหมากกับยายน่ะ
ยัง
หืม
กินเนี่ยหมากกับยายน่ะ
ได้ของราชา
ยังยังยัง
ของราชาบ่ เลิกกิน
มึงเอานั่นนั่น เด็กทุกคนท้อง
ขาย
เด้
อืม
ท้องมึงเอาเด็ก เออนี่เดี๋ยว
อืม
มึงเกี่ยวว่า ถามนะ
อืม ว่าหนา
ไป
ว่าหนาเขาอ่อยแน่
พาลงก่อน
ว่าหนาเบิ้ง
พาไปพา
เรือลงก่อน
หยุดหยุดหยุด
อุ้ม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 
ไปใช้
มันอยากลง
เอาหน่อไม้ ไป
จับมือหนึ่งจับคันได อืม
ห้ามจับยังเอ้ยจับ
น้ำมันบริจับคันไดครับนะ
โอ้สูบยาสีดเชยบอกปะเนี่ย
ยัง
มันเป็นยังมันบริมีกลิ่นยัง
ยังยังยัง
เห็นปะ
น้ำมันอยากเบิดประจักษ์
น้ำดำผักเคี้ยวผัก
ยานมาแดงไพ่เด้
ไม่ไง
โอ้เอาไม่รู้
ลูกไปหาหน่อไม้น้ำเอื่อยเลย
นอนนึ่งงอ
อืม
บอกไม่นอนนึ่งงอ
หาหน่อไม้น้ำเอื่อยเลย
ออกไปเพื่อน
เป็นไปหน่อย
อย่าไปอีก
ผูนเสียงเพิ่นปะลุงเลย ผูน
เอาไม่ห้อง
<laughs> พื้นบ่ลูก ผู้ หาหน่อไม้กับเอื่อย เอ้าผู้แสงซักกะโยกกะโยง ผู้ซื้อกระตาให้เอื้อยอีกได้ผู้
ยับอีก อืมยาวตัวนี้
อื้ออื้อมันว่ายับดิกอื้ออื้อมันว่า
ยับออกยับออก
ถอยก็ได้บ่ละซ่าย้ำถึกน้องเด้อ
ยับออกฮะ
ธันวาน้อยหาหน่อไม้กับเอื้อย
ให้กระตาน่ะ
ปูซื้อกระตา
เอาหน่อยใส่ด้วยนะแม่ หน่อย